สวัสดีครับวันนี้จะเป็นงานตู้อบนะครับ ก็คือจะใช้ Arduino Control และ Monitor ค่าต่างๆนะครับ ก็อันนี้จะใช้ PID ในการ Control นะครับผม ก็ตอนนี้ก็อ่านค่าได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือมีตัวกระแสสองตัวนะครับ แล้วก็ control พัดลมนะครับ ด้านข้างนะครับ control ตามความชื้นของตัวเซนเซอร์นะครับ จะมีเซนเซอร์ด้านข้างสองตัว แล้วก็รับไฟ เอ ซี จากทางด้านหลังนะครับผม แล้วก็โชว์ค่าต่างๆที่ตัวเซนเซอร์ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็อันนี้ต่อต่อจากตัวกล่องเดิมนะครับ ที่ที่เป็นตัวฮีเตอร์กับพัดลมของของของตู้นะครับผม อันนี้ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับในส่วนของการ control นะครับ วันนี้จะเป็น control ด้วยตัว PID นะครับ ผมก็จะมีการประมวลผลอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้จะเราจะใส่ set point ไว้ สี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้จะเป็นค่าที่มันประมวลผลนะครับผม